มีปัญหาอะไรบ้างที่นี่
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
เจ็บป่วย
ไม่ป่วยค่ะ
เรียนไม่ได้
เรียนได้ชิว
เข้ากับเพื่อนไม่ไหว
ๆเข้าได้ เราเป็น whatever person
มีความเหงาเข้าเคลือบงำ
ไม่เหงา
ไม่เหงาเลย
ไม่เหงา ชื่อไอซ์ค่ะ ตอนนี้ไอซ์กำลังเรียนปริญญาโทอยู่สาขา Entrepreneurship and Innovation ค่ะ Royal Holloway University of London เนี่ย ตอนนี้มีนักเรียนมากกว่า 9,000 คน ซึ่งมาจากหลากหลายประเทศทั่วโลกเลย แต่ว่าในคลาส Entrepreneurship เนี่ย ตอนนี้ของไอซ์เนี่ยก็มีประมาณ 35 คน ที่ตอนนี้ก็มีทั้งจีน เวียดนาม แล้วก็ไนจีเรีย
ไนจีเรีย
นี่เป็นรูปปั้นของผู้ก่อตั้งนะคะ ชื่อโทมัสกับเจนฮอลโลเวย์ก่อตั้งเมื่อปี 1886 นะคะ นี่เป็นdining hall ของ founder
ที่นี่ค่าอาหารแพงไหมพี่ไอซ์
แพงไม่แพงอะไร ถ้าพักในหอในด้วยจะถูกกว่าเดิมอีกถ้าเป็นนักเรียนที่เนี่ยก็จะลดแล้ว 20%ถ้าเป็นโรงอาหารในมหาลัยนะ แต่ถ้ายังเป็นพักหอในอีกก็จะลดเพิ่มอีก
กินอะไรบ้างที่นี่
จาก 5ปอนด์ปอนด์เดียวอะคิดดู
ฮะ
จริงจาก 5 ปอนด์ลด
The discount. You get extra discount, right? If you live in Founder, how much?
Yeah. So Founders, Reed and Kingswood are all catered accommodation, so they get 50% off of food in the dining hall, and that's all year round. And on weekends they get, because Founders Dining Hall isn't open on weekends, they get 50% off the hub, which is located like further down campus towards it.
Oh, so you don't need to go out.
No, I can stay in this building for days because I've got the library and I've got the food.
อือฮึ
So I can just stay in here. This is a health centre.
Health center ก็คือห้องพยาบาลเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งก็คือมาลงทะเบียนแค่นั้นแหละว่าแบบ
ไม่เคยป่วย
ไม่เคยป่วยเลยแข็งแรง
สุดยอด
So we have like doctors, we have nurses, like medication, and it's been really good, quite efficient. You just book a reception.
อันนี้ก็จะเป็นสภาพห้องของหอพักในนะคะ แล้วชั้นนี้จะเป็นหอพักของผู้หญิง
So it's 4,500 for the year, but it's only a 30-week contract at the moment. So it means I have to move out every half term. But next year they're making it into a 38-week contract and they're raising the price to around £6,000 for the whole term. That includes all electricity, water, heating, and like Wi-Fi and internet. So there's free Wi-Fi around the campus.
ที่นี่คือ Hox Park Student Accommodation นะคะ ก็ห้องนี้ที่เราอยู่นี้เป็นแบบสตูดิโอก็คือมีครัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัว แล้วก็จริงๆมันจะมี type อื่นก็คือมีแชร์ห้องน้ำแชร์ห้องครัว แล้วก็ ที่เนี่ย ข้อดีก็คือมีฟรี Wi-Fi ด้วยนะ แล้วก็ระบบ Security ดีมาก CCTV อ่ะมีทั่วไปหมดเลย ทุกคนมีคีย์การ์ดในการเข้าหอ มีจิมฟรี Wi-Fi ฟรี Shuttle Bus ไป University ฟรี มี Reception ให้ด้วย
กิจกรรม หลังเลิกเรียนของเรามีอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็มันชมรมมันก็มีเยอะแยะให้เราลงไม่ว่าจะเป็นด้าน Society แล้วก็ด้าน Sport อย่างของไอซ์เนี่ยจะลง เป็น Photography กับ Thai Boxing ก็เป็นฝรั่งนี่แหละ เป็นครูฝึกฝรั่ง แต่ว่าเขาก็ไปเรียนกับครูคนไทยมา เขาก็เลยมาสอนเราอีกทีนึง ชมรมกล้องเนี่ยเขาจะสอนตั้งแต่พื้นฐานเลย ก็คือการปรับกล้อง Shutter Speed ISO แล้วก็มีสอน Photoshop ด้วย มีการสอน Editing การใช้ Photoshop เทคนิคการใช้กล้องต่างๆ การถ่ายในที่มืด การถ่าย รูปในเทคนิคต่างๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชมรมเนี่ยก็จะมีอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมีประมาณวันถึง2วัน แล้วแต่ชมรม บางวีคก็ จะพาไปออกทริป ก็คือออกไปถ่ายรูปข้างนอกในสวนไปชมแกลเลอรี่ แล้วจะมีgarden แถวนี้มีวินเซอร์ มี london ประมาณ เดือน June เทอมหน้า จะพาไปออกทริปถ่ายรูปที่ยุโรป ออสเตรีย เวียนนา Student Support เนี่ยก็มีทุกด้านเลย ไม่ว่าจะเป็น International Student มีทั้งด้านวิชาการ มีติวเตอร์ Math ให้ มีติวเตอร์ Writing English Skill มีหมดเลย แล้วก็มีสำหรับนักศึกษาที่เครียดมากก็จะมีศูนย์ เขาเรียก well-being ให้นักศึกษาคุยคลายเครียดปรับทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
This is the chapel. Only alumni are allowed to get married in it. And I think, as far as I'm aware, it's one of the largest that the universities of England have to offer.
อันนี้เป็นห้องสมุดใหม่นะคะ เปิด 24 ชั่วโมง
ปกติใช้ห้องสมุดไหน
ใช่ห้องสมุดนี้ จริง ๆ มันคล้ายๆ common area แหละ มันไม่เชิงห้องสมุดซะทีเดียว ก็คือมันจะมีคาเฟ่แล้วก็จะมีมินิมาร์ทตรงนี้เลยนะ มีแบงก์ มี Student Service Center มี IT Support เป็น common area เลย แล้วก็ในโซนห้องสมุดเนี่ยจะมีโซนแบบ มีโซนเงียบ silent zone มีโซนที่เป็นแบบให้นักเรียนนั่งประชุมทำงานกัน มีห้องให้ group meeting ด้วย สำหรับเรียนปริญญาโทเนี่ยงานกลุ่มเยอะกว่าตอนเรียนป.ตรีมาก มาก ๆ แบบทุกวิชาคือมีงานกลุ่ม Purpose ในการทำงานกลุ่มเนี่ย ของ Entrepreneurship เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่าการ set business เนี่ย มันต้องใช้ network และการเป็น teamwork เพราะฉะนั้นการทำงานกลุ่มมันจะช่วยให้เราแบบเพิ่มความสามารถตรงนี้ ในการแบบสามารถดีลกับคนที่มีbackground ที่แตกต่างกัน นิสัยที่แตกต่างกันทำงานร่วมกัน เพื่อเพิ่ม skill ตรงเนี้ยค่ะ เลยไปเน้นที่งานกลุ่มเยอะมาก Sandwich Program มันเป็น optional ของคอร์สนะคะ ก็คือทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจะ offer วีซ่าเพิ่มให้ 1 ปี เพื่อไปฝึกงานไปทำ placement หาประสบการณ์
เขาช่วยเราหา
ช่วยดู CV ตรวจ CV ช่วยการฝึกสัมภาษณ์ แล้วก็ช่วยในการหาสถานที่สมัครงานให้ จัดงาน Career Fair หาพวกบริษัทต่างๆ ที่รับนักศึกษาฝึกงานมาให้เราได้ลองยื่นใบสมัครดู แต่เราก็ต้องพยายามด้วยตัวเอง ก็คือเราก็ต้องเริ่มสมัครงานก่อน เพื่อให้เพราะว่าการ
อา
placement เนี่ยมันจะเริ่มในเดือนกันยายน สมมุติเราเข้าปีที่แล้ว กันยาปีที่แล้ว เราก็จะเริ่มกันยาอีกปีหนึ่ง
อืม อืม
ในการฝึกงาน1 ปี
อืม อืม
จริงๆ ฝึกงานมันไม่จำเป็นต้อง1ปีอะค่ะ แล้วแต่ว่าที่ฝึกงานเราจะให้ฝึกกี่เดือน แต่ว่าเขา offer วีซ่ามาให้1ปี ก็คือ maximum 1ปี
อ๋อ maximum 1ปีก็เป็น
ใช่
option ที่น่าสนใจนะครับมาเรียนที่อังกฤษก็มีโอกาสได้ฝึกงานกับบริษัทในอังกฤษซึ่งมันก็จะเพิ่มประสบการณ์ชีวิตซึ่งก็จะเอาไปใช้ในอนาคตได้
สำหรับเราอะ london มันวุ่นวาย แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเออเราไม่ได้อยากมี social life ขนาดนั้น ก็คือแบบเราออกมาหน่อยนึง มีความเงียบสงบ แต่เมื่อไหร่ที่เราอยากแบบไปช้อปปิ้งไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ย ก็สามารถเข้าไป london ได้โดยใช้เวลาไม่นานสำหรับใครที่สนใจจะเรียนต่อต่างประเทศนะคะ Im Education ดูแลดีมาก support ทุกอย่าง พูดคุยปรึกษา มีปัญหาอะไรถามได้ตลอด สนใจติดต่อได้เลย Im Education ค่ะ นี่มันต้องอย่างนี้
ฝั่งนี้ค่ะ
ตกลงเป็นนักเรียนหรือเปล่าวะเนี่ย
หลงเหมือนเดิม หลงเหมือนเดิม
อื้อหือ